เอาอีกแล้ว อาชีพเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
อาชีพเดียวกัน
อาชีพเดียวกันนะครับ ครับโชคดีนะครับ น่ารักมากอ่ะ
ร้านสด
<laughs>
นี้เราอยู่ร้านเจ้าโต้งหมูกระทะนะครับ แล้วก็มาลอง ปลาทูของเรานะครับ
ครับ
วันนี้ก็ แพ็คส่ง
ครับ
ให้กับทางฮ่องกง
ครับผม
นะครับ แล้วก็อันนี้เราก็จะต้องตรวจสอบนะครับเราก็จะลอง
ครับ
เนื้อปลาทูเราดูครับหนา
ครับ
หนานุ่มร้อนๆควันออกไหมครับ ครับ เนื้อหนานะครับ
ครับ
เนื้อใสสวย
ครับ
แล้วก็สภาพ ตัวก็โอเคหมดนะครับ
ครับผม
ทุกอย่าง นะครับ อาจจะมา ลองรสชาติกันดู
ครับ
อันนี้เปล่าๆนะครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไร โอ้ยังร้อนอยู่เลย
ครับ
อันนี้ผมออกจากกระทะมาเพราะพอดีผมเพิ่งมาถึง
ครับ
ผมไป แลบตามภาษาผมดู เนื้อปลาทู ทอดแล้วเนี่ย หนังมันจะไม่เละ
ครับ
หนังจะไม่เละเนื้อสภาพปลาทูจะดี เนื้อจะนุ่มนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็ เนื้อนุ่มตามสไตล์ทูมันหวานนะครับ
ครับ
ถ้าไงก็ ออเดอร์สั่งได้เรื่อยนะครับ
ครับผม
เรายินดีจัดส่งให้ นะครับกำลังจะส่งให้น้องสุ20
ครับ
แพ็คนะครับกำลังจัดเตรียมไว้อยู่นะครับ
ครับ ครับผม
เพื่อไปทำ อาหารของน้องสุ
ครับ
ที่น้องสุจะไป present อาหารต่างๆนานา
ครับ
นะครับ แนะนำว่าถ้าจะทำ เขียวหวานปลาทู
ครับ
นะครับ แนะนำให้ทอดก่อน
อืม
ทอดแล้วแกะเป็นเนื้ออย่างเงี้ย
ครับ
เนื้อมันจะไม่เละ
ครับ
มันอยู่เป็นทรงเป็นทรงไปเป็นเขียวหวานปลาทู
ครับผม
ถ้าเกิดไปยีเนี่ย ผมว่ามันจะไม่ได้รสชาติของปลาทู
ครับ
นะครับน้องสุลองทำดูเดี๋ยวเราก็จะลองเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เราลองทำดู
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วไงติดตามพวกเรานะครับ
ครับ
นี่ครับ ทูมันวะ ครับ ทูมันวะสวัสดีครับ
ครับ